สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วนะครับ คลิปนี้นะครับ ผมจะมา test เจ้านี้นะครับ ก็คือชุดตรวจโควิด สิบเก้า ด้วยน้ำลายแบบแอนติเจนนะครับ ลักษณะตัวนี้นะครับ น่าจะเป็นแบรนด์นะครับนี่ Wise test ตัวนี้ซื้อมาจาก Shopee นะครับ ราคา แปดสิบ บาท รวมส่งก็ หนึ่งร้อยยี่สิบ นะครับ อันนี้สั่งมานั่นเองนะครับ ตัวจุดเด่นพิเศษตรงนี้นะครับ ที่ผมสั่งก็คือมันเป็นแบบมันแตกต่างจากของแบรนด์อื่นก็คือมันสามารถใช้ในการอมได้นะครับนี่ครับ ใช้ปากอมตรวจด้วยน้ำลายนะครับ ไม่ต้องแทงหรือแหย่จมูกแต่อย่างใดนะครับ ตัวนี้ Wise test นะครับ คนตรวจหาเชื้อไวรัสโควิดหลายรูปแบบหรือว่าจะทุกรูปแบบเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นโอไมครอนหรือว่าโควิด สิบเก้า สายพันธุ์ใหม่กลายพันธุ์อะไรพวกนี้นะครับ ตัวนี้มีอย.ด้วยนะครับ เห็นบอกว่าอยู่ที่ลำดับเท่าไหร่นะครับ ผมจำไม่ได้นะครับ แต่ว่าตัวนี้ก็มีใบอนุญาตมีเลขเช็คใบรับรองอะไรทุกอย่างนะครับ ค่อนข้างไว้ใจได้นะครับ นี่มีชื่อบริษัทมีอะไรที่อยู่ครบถ้วนนะครับ เดี๋ยวเรามาดูข้างในดีกว่า จะได้เทสกันเลยนะครับ ว่าตัวนี้มันใช้งานยังไง ก็ต้องดูตรงนี้ด้วยนะครับ สติกเกอร์ตรงนี้ว่ายังไม่ผ่านการแกะนะครับเนี่ย คิว ซี ตรงนี้ครับ เดี๋ยวเราจะมาแกะดูข้างในพร้อมกันนะครับ ผมก็เพิ่งซื้อมาเพิ่งมาถึงนะครับ นี่ก็ยังไม่ได้แกะดูเลย ว่าด้านในมีอะไรครับ เดี๋ยวเรามาทดลองพร้อมๆกันเลย ก็จะมีวิธีการใช้นะครับ ภาษาอังกฤษอ่านไม่ออกนะครับ เอานี้เอาภาษาไทยแล้วกัน ก็เดี๋ยวผมอ่านคู่มือตรงนี้แล้วเรามาเทสด้วยกันเลยนะครับ ก่อนอื่นดูข้างในก่อน ตัวนี้เห็นบอกว่าวัดค่าได้ถึงเปอร์เซ็นต์สูงมากเลยนะครับ ตรงนี้เดี๋ยวนี่นะครับ ด้านใน จะไม่มีแบบยุ่งยากเหมือนอตัวที่ตรวจน้ำลายนะครับ ผมเคยลงคลิปไว้ก่อนหน้านี้นะครับ เป็นตัว เอ ที เค แบรนด์ทั่วไปนะครับ ของกิก้าอะไรพวกนี้ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นน้ำยามาผสมแล้วก็มาเหยาะลงตรงนี้ แต่อันนี้เหมือนจะนะครับ เหมือนจะใช้อมไปเลยนะครับ โอ้ง่ายมากเลย ดูแล้วไม่มีอะไรเลยนะครับ นี่มีแค่แค่นี้เท่านั้นเองนะครับ นี่นี่ด้านในไม่มีอะไรนะครับ โอ้ค่อนข้างจะสะดวกนะครับ ผมว่าไม่ต้องอ่านแทบไม่ต้องอ่านนะครับนี่ เอาละครับ หลังจากที่ไปอ่าน วิธีใช้กันมานะครับ ก็เหมือนกันนะครับ ถ้าผล เป็นบวกจะมีสองแถบนะครับ ไม่ว่าจะเป็น แถบ จางหรือแถบเข้ม ก็ถือว่าเป็นผลบวกนะครับ อย่างเช่นตัวตัวตัว C เนี่ย ถ้าเป็นตัว C ตัวเดียวเนี่ยคือผลลบนะครับ แต่ถ้ามี สอง สองแบบ สองคือ มีแถบตรงตัว T ด้วยไม่ว่าจะแถบสีอ่อนๆหรือแถบสีเข้มก็ถือว่าเป็นผลบวกนั่นเองนะครับ แต่ถ้ามี แถบเดียว ที่เป็นตัว T ก็คือ ชุดเนี้ย เราวัดค่าผิดพลาดนะครับ ก็คือไม่แสดงผลได้ ไม่สามารถแสดงผลได้นะครับ ถ้าเป็น แถบเดียวบนตัว C ก็คือผลลบ ง่ายๆนะครับ ทั่วไป แต่หลังที่จากที่ไปอ่านมานะครับ ก็ไม่มีบอกให้อมนะครับ ก็ให้อันนี้ผมยกตัวอย่างนะครับ ให้เราบ้วนน้ำลาย จากในลำคอนะครับ ไอเสมหะหรือน้ำลายจากในลำคอบ้วนใส่เนี่ยแล้วก็ใช้ ชุดตรวจ ตัวนี้ มาจุ่ม ประมาณ ความเอียงมา สี่สิบห้า องศา ตามคู่มือนะครับ วิธีใช้เนี่ยนะครับ แล้วก็ทิ้งไว้สองนาที อ่าแล้วให้สังเกตว่ามีน้ำลายซึมไปที่หน้าต่าง หน้าต่างคือตรงไหน ก็น่าจะเป็นตรงนี้นะครับนี่ อ่านี่นะครับช่องตรงนี้ นะครับถ้าผมเข้าใจถูก แล้วก็เหมือนเดิมนะครับทิ้งไว้ หลังจากซึมเข้าไปสองนาทีแล้วก็ปิดฝา วางไว้ แล้วก็ทิ้งไว้เพื่ออ่านค่าสิบห้านาทีนะครับ ตัวนี้ ห้ามอ่านหลังผลสามสิบนาที แต่วันนี้เราจะทดสอบยังไงดีนะครับว่าเราจะอม เราจะอมไหวไหมครับ สองนาทีเนี่ย อืม แต่ แต่วันนี้จะผมจะไม่ใช้การ บ้วนน้ำลายใส่ภาชนะเราเพื่อจุ่มนะครับวันนี้จะลองมาอมดูว่า มันจะอ่านค่าได้ไหมนะครับแต่ในวิธีใช้ไม่มีนะครับแต่ ไม่มีไม่มีนะครับ แต่ที่ลงโฆษณาไว้ก็คือเป็นแบบอมนั่นเองนะครับอย่างเช่นหน้าปกของผมเนี่ยผมก็เอามาจาก ใน Shopee นะครับแต่วันนี้เราทดสอบกันแบบอมดีกว่าเพราะว่ามันทดสอบได้ครั้งเดียวนะครับ เดี๋ยวผมจะให้ เอ่อ อีกคนนึงแล้วกันนะครับอมไว้สองนาทีเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับว่ามันจะอ่านค่าได้ไหมถ้าเราไม่ถ้าเราไม่ได้ จุ่มลงไปในภาชนะตรงนี้นะครับไปครับ โอเคนะครับสำหรับเมื่อกี้ผมอธิบายผิดไปนะครับ อ่าเวลาที่เราอมไว้ในปากเนี่ย หน้าต่างก็คือหน้าต่างตัวนี้นะครับ อ่าอมอมไว้จนกว่าตัว C จะขึ้นขีดนะครับ ตัว C จะขึ้นหนึ่งขีดเนี่ยแล้วแล้วค่อย แล้วค่อยเอาออกนะครับ เพื่อมาวัดค่าอ่าเมื่อกี้อธิบายผิดไป อมยังไงก็ได้นะครับ ให้มันให้ให้แถบขึ้นก่อนหนึ่งขีดนั่นเองนะครับ อ่าแล้วค่อยมาวางค่าใหม่ นะครับ อันนี้คืออาสาสมัครครับ แม่ผมเองนะครับ อ่านะครับ ดึงฝาออกนะครับ ดึงฝาออกเลยครับ นี่
อมถึงไหน
นะครับ ก็
อมถึงไหนหรอ
อมแค่ตรงนี้ครับ นี่นี่นี่แท่งเล็กๆนี่ครับ อ่า อม อมไว้ ครับ ประมาณ สองนาทีนะครับ
อืม
พยายาม เอาน้ำลายออกมาเยอะๆนะครับ อ่า ครับผมไว้ เดี๋ยว ผมจะรอดูแถบ แถบ ตัว C ขึ้นก่อนนะครับ ก็คือถ้ายังไม่ขึ้นก็รอ รอจนอ่าไม่เกินสองนาทีนะครับ อ่า นี่นะครับ สังเกตนะครับ ว่ามันจะเป็นดำๆขึ้นมาแล้ว นั่นคือน้ำลายนะครับกำลังไหล นี่ครับ นี่ครับ นี่ฮะ จนกว่าไปถึงตัว C นะครับ อ่า ถ้าถึงตัว C เมื่อไหร่เราก็พอ ครับ นี่นะครับ คนที่ตรวจเองก็มองเห็นได้นะครับนี่ ถ้าถ้าถึงตัว C เราก็พอนะครับ เอาละครับ ตอนนี้น้ำลาย ไหลขึ้นมาถึงความเปียกนะครับ ถึงมันถึงแถบตัว C อ่า ทีนี้ก็จับเวลานะครับ สิบห้านาที ปิด อย่าลืมปิดฝาด้วยนะครับ อ่ะรอ สิบห้านาทีเพื่ออ่านค่านะครับ ขณะนี้ก็ผ่านไปแล้วนะครับ ประมาณ สิบหก นาทีนะครับ ก็ ก็ขึ้นขีดเดียวนะครับ นี่ก็ถือว่า ผลเป็นลบนะครับ ก็ชุดตรวจแบบนี้นะครับ เอ่อ เอ ที เค พวกนี้นะครับ ก็เป็น เป็นการแบบ ตรวจแบบคัดกรองเบื้องต้นเท่านั้นนะครับ อ่า เพื่อความสบายใจก็ เป็นการ เบื้องต้นนั่นแหละครับ ก็อาจจะไม่ได้ชัวร์ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ อืม สำหรับตัวนี้นะครับ อ่า ถ้าสนใจก็ผมแปะลิงก์ไว้ให้นะครับ ถือว่าสะดวกสบาย ถือว่าค่อนข้างสะดวก ไม่ต้องมีน้ำยงน้ำยา ไม่ต้องมาบ้วน ไม่ต้องมาเขย่า ไม่ต้องมาอะไรแบบเยอะแยะนะครับ อืม แต่การตรวจ อ่า เอาน้ำลายออกมาเนี่ย น่าจะเร็วกว่านะครับ เพราะว่าน้ำลายจะเยอะ แล้วทีเนี้ยมันก็จะดูด ขึ้นไปได้ได้เร็วกว่า การอมนะครับ แต่ว่าการอมเนี่ยก็ ก็เหมาะเหมาะกับ อ่า อมไว้ที่ไหนก็ได้ขับรถก็ได้อะไรอย่างเงี้ยครับ ถือว่าเป็นอีกหนึ่งทางเลือกนะครับ โอเคสำหรับคลิปนี้ผมก็มา ทดลองวิธีการตรวจแล้วก็ สาธิต เทส เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับ อ่าเราพบกันใหม่คลิปหน้ามีอะไร ฝากติดตามด้วยนะครับ สวัสดีครับ